ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาติดตาม
สวัสดีจ้าอ่า
ผลงานผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์โสมเกาหลีตังกุจับของเรานะคะว่าท่านทานแล้วเป็นอย่างไรก่อนหน้านี้ท่านเป็นอะไรเนาะค่ะน้องแม่เนาะค่ะทานตัวไหนบ้างคะที่คุณแม่แต่ก่อน
จ้า ทานตัวนี้
ค่ะโสมเกาหลีตังกุจับของเรานี่ใช่ไหมค่ะ
อ่า แมนไหนตั้งไหนหนาตั้งไหนหลัง
นี่แหละแม่มีอยู่นี่ตัวโสมค่ะค่ะนะคะ
เออนี่ละโสมตัวนี้ละ
เนี่ยเนาะค่ะ
ทานดี
ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างแม่ถึงได้มาทานผลิตภัณฑ์ของเราแม่เป็นอะไรบ้างคะ
อ่า เบาหวาน
ค่ะ
ความดัน
ค่ะ
อ่า กินแล้วทำงานได้ขายของได้ดีคล่อง
ค่ะ
เออตั้งใจแล้วเว้ย
จ้ะเนาะค่ะ
<laughs> เออ
แล้วก็
ทำงานได้ดีคล่องไม่เหนื่อยไม่ล้า
จ้ะ จ้ะ
เออ ทานติดต่อกันมาเรื่อยๆ ขวดที่สอง อันนี้ขวดที่สอง
ลองกันใช่ไหมแม่ อันนั้นรู้สึกอ่ากระปี้กระเป๋า
เออ กระปี้กระเป๋า
จ่ายค่ะเนาะมี
ไม่เหนื่อยไม่ล้า
เออค่ะเนาะค่ะแล้วก็ทานตัวไหนมั่งคะที่แม่ทาน
เออ ตัวนี้ด้วย ตอนโอ้ไม่ใช่
ตัวนี้ค่ะแม่
ตัวนี้กระชายขาวข้าวกินยาแล้วก็ กินอาหารเสริมแล้วก็นอนอันนี้ด้วย
ทานอย่างไรคะแม่ตัวนี้
อันนี้ครึ่งฝาเอาฝาตวง
อ๋อ
ฝานะ
ค่ะ
ตอนนี้
ตัวนี้วันละกี่เม็ด
วันละเม็ด
วันละเม็ดเนาะค่ะ
ถ่ายง่ายนอนหลับสบาย
ค่ะ
เบาหวานไปวัดดูวัดชุมพวงอะเนาะไปหาดูยาย
จ้ะจ้ะเป็นไงมึงยาย
ไปวัดดู ตั้งแต่จีมัน150 54
จ้ะ
เหลือ114
ว้าว
เอ อ
โอ้โหสุด
สุดยอดค่ะ
เออเหลือ 114
ยอดสุดยอด
อืม
คือการดี
เยี่ยมมากเลยเนาะสุขภาพดี
เออ วัดเรื่อยๆ
จ้ะ
จ้ะ
ค่ะงั้นก็ขอบคุณคุณแม่มากนะคะที่ให้ข้อมูลเนาะค่ะเราก็มาติดตามผู้ทานผลิตภัณฑ์ของเราเนาะเพื่อติดตามสุขภาพท่านเป็นยังไงแบบนี้นะคะเนาะขอบคุณมากค่ะนะคะ
จ้า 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 นั่นล่ะ มีเงินกินเรื่อยๆไม่หยุดเรากินเรื่อยๆ
ค่ะ ขอบคุณบริษัทโพลิน่าเน็ตเวิร์กของเรานะคะที่ผลิตภัณฑ์ ผลิตสมุนไพร สกัดเนาะกับโสมเกาหลีของเรามาให้พี่น้องชาว ไทยของเราได้ทานเนาะค่ะเพื่อ
มีแรงแข็งแรง
มีสุขภาพแข็งแรงดีค่ะเนาะค่ะ
ปวดแข้งปวดขาก็หายเด้อแข้ง
ค่ะ